อายุควาย3 ปีนะครับฟัน2คู่ คู่ที่3ขึ้นได้ครึ่งเล่มนะครับ อีก1คู่ยังเป็นฟันน้ำนม ผ่านการมีลูกมาแล้ว1ตัวนะครับ สวยๆเลยนะครับหน้าตา ครับตัว ยาวปานรถไฟครับ ถ้ายาวกว่านี้ก็คงจะเป็นรถไฟแล้วครับ นะครับตัวเนื้อตัวควาย ผสม9เจริญเอาไว้นะครับใบหลอดครบ ได้เดือนกว่าแล้วนะครับ ผสม9เจริญแยกลูกออกไปนะครับ แยกลูกออกไปขายคู่กัน แพงหลายก็ ไม่มีใครอยากซื้อ นะครับ แยกลูกขายไปแล้วเหลือแต่แม่ผสม9เจริญได้เดือนกว่านะครับใบหลอดครบ สวยๆเลยควายฟันแท้2คู่นะครับคู่ที่3ขึ้นได้ครึ่งเล่ม นะครับ จะเปิดให้ราคาแบ่งปันกันเลี้ยงนะครับความสูงอยู่ที่140 บวกลบ1เซนนะครับควายสวยๆเลย ครับยาวปื๊ดเลยนะครับเป็นควายสีดอกเลาชัดเจนนะครับเล็บกะลา เล็บน้อยจิกกอด สวยๆเลยครับ สายพัฒนาไม่ควรพลาดครับผม